สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็เตรียมตัว เราจะไปออกงานเข้าพรรษาโซโลโก้ซะหน่อย ออกงานไปงานเข้าพรรษา ที่สวีเดนยังมีอยู่นะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าเราจะไป วัดอุปซอล่านะคะทุกคนเนาะ เรากำลังออกจากบ้านนะคะทุกคนเนาะเราจะไป เข้าพรรษา ที่สวีเดนงานเข้าพรรษายังมีเหลืออยู่นะคะทุกคนเพราะว่า เขาจะจัดงานเฉพาะวันเสาร์อะเนาะ เสาร์อาทิตย์ประมาณเนี้ยทุกคน ถ้าวันอื่นเขาก็ไม่มีเวลานะเรากำลังจะเตรียมตัวออกจากบ้านนะคะทุกคน เราขอล็อกประตูก่อนเนาะ นี่ครับพี่น้องเรากำลังจะออกจากบ้านไป เป็นมางานเข้าพรรษาที่อุปซอล่านะคะตามพี่ตาไปเลยนะพี่ตาจะพาไปดู จะเหมือนของไทยหรือไม่เหมือนเนาะงานเข้าพรรษาเนาะ ทุกที่เขาจะจัดงานไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ค่ะตามพี่ตาไปชมนะคะนี่ค่ะธงไทยบอกทาง ข้างหน้าเป็นอีก้านะแล้วก็จะไปเส้นนี้นะครับทุกคน จะเลาะไปเส้นนี้ไปที่จอดรถแล้วก็จะเข้า เขาจัดในลูกคอนนะคะทุกคนวัดไทยอุปซอร่านะคะ เขาจัดในลูกคอน ไปตรงโน้นค่ะ ไปข้างหลังอีกาแล้วก็ตรงไปเลยน้อง
วันนี้คณะสัตยาญาติโยมที่จะร่วมทำบุญถวาย
เรามาถึงงานวัดแล้วนะคะทุกคน
ผ้าอาบน้ำฝนก็ดีถวายเทียนพรรษา
พี่น้องอยู่ไหนอะหาพี่น้องไม่เจอ ถ้าหาพี่น้องไม่เจอนะ
เทียนนี้ประดุจเหมือนดั่งแสงประทีปแห่งปัญญา ปัญญาดีมีแต่รวยนะโยม
เราตามหาพี่หน่องก่อนนะคะ
ฉะนั้น ถ้าเรา ได้ถวายแสงเทียนแสงปัญญา เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
นี่ค่ะงานวัด
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีเหตุมีผล
อ๋อ วันนี้เขาลองโรงทาน
ถ้าเราทำเช่นไรเราก็ย่อมได้เช่นนั้น โลกนี้เหมือนดั่งโรงละครปวงนิกรเราท่านเกิดมา ต่างไล่ลำทำทีท่าไปตามลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็ทุกข์บางทีก็สุขหัวอกสะท้อน มีล้างมีรักมีจากมีจรพอหมดละครชีวิตก็รา อันวักตอนละครชีวิตเป็นสิ่งน่าคิดนะ
อ้าวนี่ใครมาเนี่ย
โยมเจ้าขากว่าฉากจะปิด
อันนี้
ชีวิตจะราก็สุดราจนเหลือจะประมาณ มิใช่เทวาดอกหนาจะมาอุ้มสม มิใช่พระพรหมจะมาเสกสรร มิใช่เทวันจะมาสร้างสม
อันนี้เขามีโรงทานอันนี้ด้วยนะคะทุกคนเนาะ
มิใช่พระศุกร์พระเสาร์หรือพระอาทิตย์พระจันทร์จะมาช่วยดลบันดาลให้เราชั่วดี กรรมลิขิตชีวิตของคน จะยากดีมีจนก็สุดแต่วิถีกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีถ้าหากทำชั่วก็มีแต่เลวทราม ความดีทำไว้ถึงข่าวไกลท่านสุขหรรษาแม้นเดินทางถิ่นใดไร้กังวล ประสบผลเรืองโรจน์โชคนิรันดร์ ขอเดชะพระพุทธรักษ์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรักษ์กำจัดพานให้ไพศาลผุดผ่องผลพ้องไผ่ ขอเดชะพระสังฆรักษ์กำจัดโลกให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศีลทวีงามทุกคนทุกท่านเทอญ
เป็นบุญ
มาทำบุญวันนี้เพื่อที่จะ
ตักบาตรลงทาน แล้วว่าพระอาบน้ำฝน
แล้วแต่ถ้าบุญหมด
จะเป็นพระอาบน้ำฝนของเขา แล้วก็
ฉะนั้นรักษาบุญเดิมเพิ่มเติมดีใหม่ ไม่กินบุญเก่า จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานในทุกๆ ด้าน
เตะ
ถ้าเราไปมัวแต่
คนก็เยอะอยู่นะทุกคนเนาะ
มากระทำให้ แต่ถ้าหากว่าถ้าได้พบปะลูกหลานดีก็ไม่มีปัญหา
อันนี้เป็นโรง
เพราะว่าเขามีปัญญา ไม่ลืมคุณาว่าพ่อแม่นั้นมี
ไปทางไหนก่อน เรา
ก็บุญของผีที่เขามีลูกหลาน
ว้าว
เขาส่งบุญส่งทานตามไปเกื้อหนุน พอได้พึ่งอนุโมทนากิริยา
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
เชิญเลยค่ะ แล้วญาติโยมจะเฝ้าคอย
ทอด
บางผีเคยพบต้องเป็นศพตกค้าง
ไส้กรอก อาหาร
นอนอยู่ในโกดังเผาผียังไม่ได้
ก็จะ
แต่ที่เขาลูกหญิงหลานชาย เขามัวแต่แจ้งทนายต่อสู้คดี ขึ้นโรงขึ้นศาลประหาร
แล้วก็อาหารก็เพียบ ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
นี่ อันนี้เป็นขนมไทยนะพี่น้อง
ขนมถ้วยใบเตย
อ๋อ ขนมถ้วยใบเตย
ใส่ ไม่มีถ้วยตะไลเลยใส่ถ้วยก่อน
นี่ค่ะ ว่าเราจะประยุกต์ทำเป็นถ้วย ถ้วยเราไม่มีที่เมืองนอกนะคะทุกคน อันนี้ขนมนางเล็กนะคะ แล้วก็กับข้าวเหนียว ไก่ย่าง อันนี้เป็นโรงทาน เป็นขนมไทยนะคะทุกคน ค่ะ ขนมไทย
คนเรานี้หนอเกิดก่อสังขาร เพราะกรรมบันดาล
ยังไม่เสร็จนะทุกคนนะ พี่อ้อยอยู่นู่นนะ
สัตว์โลกหมุนเวียน หันเหียนเวียนวน ก็เพราะกรรมของตนส่งผล
เขายังจัดหน้าร้านยังไม่เสร็จ เดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะทุกคนเนาะ
มาพลันไปจาก
คนเยอะอยู่ค่ะ
ไว้มากชาติก่อนนั้นหนา เกิดมาชาตินี้กรรมตามปีทาต้อง คณะกรรมการของวัดไทยอุปสรา ก็ตระเตรียมสังฆทาน ให้ท่านบูชาร่วมทำบุญกัน ตลอดจนถึงพระอาบน้ำฝนในเทศกาลเข้าพรรษา ถวายเทียนพรรษา กัณฑ์เทศน์มหาชาติ คณะศรัทธาญาติโยมที่ยังไม่ได้ปักกัณฑ์เทศน์ในวันนี้ วันนี้ที่จะร่วมบูชากัณฑ์เทศน์ในวันนี้ คณะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้ว ก็ขอเชิญร่วมทำบุญร่วมกัน คณะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้ว ที่บ่ายเข้าบ่ายนี้ก็จะมีการสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติ
วันนี้เรามาทำบุญที่อุปซอล่ากัน
เทศมหาชาติร่วมฟังสดับรับธรรมเทศนาเทศมหาชาติซึ่งเป็นบุญใหญ่
นะคะทุกคน
อานิสงส์แห่งการฟังพระธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้นั่นก็คือทำให้เราได้ฟังเรื่องใหม่
คนก็เยอะคนยังไม่มายังเช้าอยู่ค่ะทุกคนพี่น้องเพราะวันนี้ เรามาทำบุญ
ได้ใส่ใจเรื่องเก่า
ที่อุปซอล่า
บรรเทาความกังขา
แล้วก็พระอาจารย์เอ๋นะคะ
เป็นสัมมาทิฏฐิ
โอ้ยแล้วก็แบบว่าหน้าบุญโบก
และมีสติที่มั่นคงอันนี้คืออานิสงส์แห่งการได้ฟังพระธรรมเทศนา
แล้วก็ใส่เสื้ อนี่มาค่ะทุกคน
การฟังเทศ
เสื้อมาห้อม
ก็คือการฟังธรรมะ
ของวัด
องค์พระพุทธท่านทรงตรัสว่า เป็นการบรรเทามัวเมากามาอตุรังอสุจิงกูติง เกิดเป็นชายหญิงต้องดูเรือนร่าง มันไม่สะอาดล้วนแต่เปื่อยพังพ่อนายแม่นางเหมือนกันทุกคน หมู่พาลาดอกหนาจึงหลงเฝ้าแต่พะวงกังวลว่า
พี่น้อง
จะหามรรคผลจากสังขารอันไม่ทานทนแต่เมจีชนท่านไม่อะไร
พระเอกของช่องหิวข้าว เพราะ นางไม่ได้กินอาหารเช้ามา
อุปมาสังขารก็เหมือนดั่งบ้านเรือนที่ถูกไฟไหม้
นางกินใหญ่เลยค่ะ
ไฟเกิดไฟแก่ไฟเจ็บไฟตายต้องรีบขนย้ายสมบัติเสบียง
นี่ค่ะ
มันสร้างความดีตั้งแต่ยังหนุ่มสาวอย่าหลงมัวเมาเลยรูปรสกลิ่นเสียงเมื่อยังมีแรงต้องรีบลำเลียงสะสมเสบียงเรื่องบุญเรื่องทาน จะปล่อยให้แก่ก็คงจะแย่กันใหญ่ก็เพราะหนีไฟนี่แหละโยมฉันมันผลาญเผาเราอยู่ทุกวัน
อาจจะเป็นหัวหน่อยนะพี่น้องเพราะว่า
หากรู้ไม่ทันเห็นทีจะสิ้นหนทาง
เราหมุน
อันความสวยถึงจะจัดว่าเป็นทรัพย์
ก็หมุน หมุนแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็หมุน
ก็เพียงสำหรับหาคู่เคียงข้างหากสิ้นความสวยเสน่ห์ก็สั่ง
วันนี้ก็มาทำบุญ
หากไม่รีบสร้างคุณงามความดี
เข้าพรรษา
จะต้องละทวยเมื่อสวยเราโทรมคนเคยนิยมเขาก็จะหน่ายหน้าหนีจะหันไปหาคุณงามความดีหรือก็ไม่มีก็เพราะไม่เคยทำมา
เพราะว่าที่สวีเดนเราจะเข้าพรรษาไม่ค่อย เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคนเพราะว่าเราจะว่างแค่เสาร์อาทิตย์กันนะคะทุกคนเนาะ
จะหันไปหาใครก็ไม่บุญในวันนี้ ทางด้าน ซ้ายมือของเราที่เดินเข้ามาก็จะมีกองบุญกองทานสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน
อันนี้เป็นเทียนเข้าพรรษานะคะทุกคน อันนี้เป็นเทียนเข้าพรรษามาจาก
ทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีหน้าที่ของชาวพุทธ
วันนี้ เขาจะเทศ
หน้าที่ของ
อันนี้นะเขาเรียกอะไรนะ
ชาวประมงคือหาปลาหน้าที่ของชาวไร่ชาวนาก็คือการทำการเกษตรไว้ขายไว้กินหน้าที่ของศิลปินก็คือสร้างสรรค์ศิลปะหน้าที่ของพระก็คือเทศ
สุชกหรือ ชาดีกันหาเนาะ
หน้าที่ของเปรตก็คือขอหน้าที่ของหมอก็คือรักษา หน้าที่ของหมาก็คือเห่านะโยม หน้าที่ของเต่าก็คือคาน หน้าที่ของพยาบาลก็คือดูแลหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ ก็คือคุ้มครองบุตรส่วนหน้าที่ของชาวพุทธ ก็ให้หยุดทำซึ่งกรรมชั่ว เร่งสร้างตัวแต่ความดีมีกุศล ทำจิตใจให้ปราศจากสิ่งหมองหม่น นี่แหละคือคำสอนของพระทศพลวิมลญาณ หน้าที่ของชาวพุทธก็คือ ละชั่วประพฤติชอบประกอบกรรมดีทำจิตใจให้ผ่องใส เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ในวันนี้เรามารักษาดวงจิต ดวงใจของเราให้ผ่องใสแจ่มแจ้งอยู่ตลอดเวลา เวลาใดทำใจให้ผ่องใส เราก็จะสามารถที่จะดึงดูด
สุคโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุค
มาตาปิตุนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า
เลยเจ้า
ขอให้มารดาบิดาของ
เจ้าของไว้ เอาไม่มีของเนาะ
จงมีความสุข อิทัง เม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ
อ๋อ อันนั้นก็อึด
ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความ
สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิ Viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā.